แกะกล่องให้ดูครบทุกสีครับกับ vivo V สี่สิบ Series ครับ vivo V สี่สิบ ห้า จี นะครับมีทั้งหมด สาม สีนะครับและ vivo V สี่สิบ Pro ห้า จี จะมีสีเดียวนะครับตัว Pro จะเป็นสี Stellar Silver สีเดียวเลยนะครับไปครับพร้อมแล้วไปแกะกล่องกัน และนี่คือ vivo V สี่สิบ ห้า จี ครับถ้าเราสังเกตกันจะเห็นโลโก้ ZEISS ตรงนี้ครับกล้องทุกตัวของ vivo V สี่สิบ Series จะเป็น ZEISS มาเลยนะครับ Co-Engineered with ZEISS ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับสมาร์ทโฟนระดับกลางแบบนี้ด้วยครับและสีนี้ครับคือสีที่ชื่อว่า Sun Glow Peach ครับเป็นสีที่คล้ายกับแสงแรกของดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นยามเช้าครับให้พลังบวกกับเรานะครับให้รู้สึกความอบอุ่นและเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเริ่มต้นแห่งวันใหม่นั่นเองจับกระชับมือและครั้งนี้เนี่ยไฟ Aura Light เข้ามาเช่นเดิมนะครับอ่าสีเป็นแบบนี้ครับจะมีการทำขอบมานะครับที่เป็น trim แบบ rose gold เบาๆนะครับออก rose gold เบาๆไม่แรงจัดนะครับสีค่อนข้างล้อใกล้เคียงกับฝาหลังเลยโดยที่โมดูลทั้งหมดเนี่ยจะมาทั้งโมดูลกล้องนะครับและรวมถึงตัวของไฟ Aura Light ทั้งหมดนี้เลยนะครับและนี่คือสีม่วง Nebula Purple เปรียบเสมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ปกคลุมด้วยหมอกดาวให้ความรู้สึกลึกลับน่าค้นหาและน่าหลงไหลเหนือกาลเวลาครับสังเกตว่าสีนี้เนี่ยจะมีความด้านมากกว่านะครับจะมีความเป็นเม็ดทรายมากกว่าตัวฝาหลังเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นสีที่เป็น Sun Glow Peach เนี่ยจะลื่นกว่านะครับสีนี้เนี่ยจะออกด้านๆกว่าแล้วแต่คนชอบแหละถ้าคุณถือแบบไม่ใส่เคสตัวนี้เนี่ยจะจับแล้วรู้สึกว่ามีความด้านของตัวเครื่องมากกว่านะครับ feeling แตกต่างกันนะไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับมีการใช้กล้องเป็น ZEISS เหมือนกันแน่นอนสเปคเหมือนกันหมดแหละแตกต่างที่สีนะครับและสีตัวนี้เนี่ยจะมีความที่เป็นขอบสีม่วงเข้มๆมากกว่านะครับไม่ได้เป็นสี rose gold แบบเครื่องเมื่อกี้แล้วส่วนตัวผมนะผมว่ามันสวยงามคนละแบบเลยครับตัวนี้เนี่ยมันดูน่าค้นหาและลึกลับจริงๆและสีที่สามครับสำหรับ vivo V สี่สิบ ห้า จี ครับนี่คือสี Stellar Silver ครับสีเงิน Stellar ผสานความคลาสสิกเข้ากับกระจก Fluorite เอ จี Glass ครับมอบความรู้สึกตัวเครื่องที่หรูหราทันสมัยและมีระดับครับสังเกตว่าสีเงินตัวนี้จะมีความอมเทานะครับกระจกแบบ Fluorite เอ จี Glass ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากกว่าอีกสองตัวนะครับผู้ชายแมนๆนะครับเหมาะกับเครื่องนี้เลยด้านข้างเหมือนกันนะครับมีความเข้มมากกว่าฝาหลังเล็กน้อยครับถือแล้วผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีความหรูหราและพรีเมียมเกินราคาครับใครชอบเครื่องที่ดูเข้มๆหน่อยนะครับถือและดูสุขุมหน่อยผมว่าสีนี้แน่เหมาะเลยนะครับลองเปรียบเทียบกันทั้งสามสีครับกับ Sun Glow Peach สีม่วง Nebula Purple และ Stellar Silver ครับเห็นไหมครับว่าแต่ละสีแต่ละเครื่องมีความสวยงามมีเฉดแสงที่ตกกระทบแตกต่างกัน และมาถึงรุ่นพี่อย่าง vivo V สี่สิบ Pro ห้า จี ครับตัวนี้คือสี Stellar Silver เช่นกันนะครับสีของฝาหลังถ้าเทียบกับ vivo V สี่สิบ ห้า จี เฉยๆเราจะเห็นว่ามีความใกล้เคียงหรือแทบจะเหมือนกันเลยครับเห็นไหมว่าฝาหลังสีเป็นสีที่ออกไปโทนเดียวกันเลยนะครับด้านข้างนะครับตัวธีมของตัวเครื่องล้อไปในโทนเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าเราสังเกตกันนะครับเราสามารถแยกแยะได้นะครับว่ารุ่นไหนเป็น V สี่สิบ ห้า จี และรุ่นไหนเป็น V สี่สิบ Pro ห้า จี นะครับกล้องตัวที่สามสำหรับ V สี่สิบ Pro ห้า จี นะครับจะอยู่ด้านบนไฟ Aura Light นั่นเองส่วนตัวของ V สี่สิบ ห้า จี นะครับจะไม่มีกล้องตัวที่สามมาให้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์แทนนะและจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟ Aura Light ด้านบนนะครับ ลองเปิดเครื่องดูครับว่าหน้าจอความแตกต่างนั้นแตกต่างหรือเหมือนกัน ทั้ง สอง รุ่นเป็นการสแกนนิ้วใต้หน้าจอทั้งคู่ครับ จะสังเกตว่าหน้าจอนะครับเป็น ทรี ดี Curve Display ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเท่ากันทั้งคู่เลยครับ และความบางของตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ เจ็ดจุดห้าแปด มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำหนักเบาจับถือถนัดมือดีครับ แอบพาไปดูเมนูกล้องกันนิดนึงครับเบาๆนะครับอย่าเสียงดังไป ด้านบนที่เป็นรูปคล้ายๆกับแผ่นฟิล์ม ฟิล์มสีสีนี้นะครับเราจะสามารถปรับได้นะครับว่าจะเป็นแบบสดใส มีมิติ หรือว่าจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ เราสามารถเลือกที่เป็น ZEISS แบบธรรมชาติได้ครับ Natural Color นะครับ หรือเราจะเลือกเปิดไฟ Aura Light นะครับ เปิดแสงออร่าได้จากตรงนี้นะครับ โดยแสงนี้เนี่ยก็จะปรับความสว่างนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับว่าสีสันหรือว่าอุณหภูมิแสงเนี่ยเป็นแบบ auto ไหมนะครับ หรือว่าจะปรับในองศาตามที่เราต้องการได้นะครับ อยากจะอมส้มหน่อยนะครับ หรือว่าอมขาวหน่อยสามารถปรับได้เลยนะครับ รวมถึงในโหมดบุคคลหรือว่า Portrait Mode นะครับ ยังมีตัวของ ZEISS Multifocal Portrait ครับ หรือเราสามารถเลือกการซูมต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร สามสิบห้ามิลลิเมตร ห้าสิบมิลลิเมตร แปดสิบห้ามิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนั่นเองครับ โดยถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ตัวของรุ่น Pro เนี่ยจะตัดระยะไกลออกนะครับ คือระยะ แปดสิบห้ามิลลิเมตรกับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนี่ยจะไม่มีให้ใช้งานนะ เดี๋ยวเรามาบอกกันครับว่ามันใช้งานและแตกต่างกันอย่างไร แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถใช้เรื่องของการปรับ bokeh รูปแบบต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมชาติปกติที่จะเป็นแบบกลมๆมานะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ ZEISS Biostar นะครับ วงรีที่เราคุ้นตากันนั่นเอง และรวมถึง ZEISS B-Speed นะครับที่จะเป็นแบบสามเหลี่ยมหน่อยก็มีให้ใช้งานหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ อันนี้เนี่ยปรับเพิ่มลดนะครับ ความเบลอความเหมาะสมได้ตามที่เราต้องการเลย เดี๋ยวเรามาดูในรีวิวเต็มๆนะครับว่าภาพถ่ายจะออกมาสวยงามมากน้อยแค่ไหน แอบให้ดูสเปคความแรงกันนิดนึงนะครับ นี่คือ vivo V สี่สิบ ห้า จี ครับ จะมาพร้อมกับแรมที่เป็น สิบสอง บวก สิบสอง กิกะไบต์เลยครับ และ ROM หรือ Storage นะครับที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โดยมาพร้อมกับ ซี พี ยู chipset ตัวแรงครับ Snapdragon เจ็ด Gen สาม ตัวแรงระดับกลางๆนะครับ โดยเป็น ซี พี ยู chipset แบบ Octa Core ให้ความแรงสูงสุดที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์มาพร้อมกับ Funtouch โอ เอส สิบสี่ ที่ครอบบน Android สิบสี่ นั่นเอง ลองไปดูครับว่าอุปกรณ์ในกล่องให้มาเหมือนหรือแตกต่างกันหรือเปล่า ตัวเคสนะครับให้มาเหมือนกันนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วให้มาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ขนาดเท่ากันโดยเป็น vivo Flash Charge Max ที่ แปดสิบ วัตต์เลยครับ นี่ครับเป็นแบบ Type A อยู่นะ หน้าตาอะแดปเตอร์เป็นแบบนี้เลยครับ ส่วนสีของเคสนะครับถามว่าแต่ละสีให้มาเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเลย เฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน นี่คือเคสสีม่วงนะครับสำหรับตัวเครื่องสี Nebula Purple นะครับ นี่ดูกับตัวเครื่องครับ เป็นไงล้อไปในธีมเดียวกันเลยนะครับแหมรอบนี้ก็ทำถึงครับ สวยงามสวยงาม ตัวเครื่องนะครับจะเป็นฝาหลังที่ด้านกว่าด้วยนะครับ และตัวเคสเนี่ยก็จะเป็นออกยางๆนิดนึงนะครับ ด้านกว่า แต่ว่าไม่เหนียวเลยนะ ลื่นนะครับ ลื่นแบบดีนะ ไม่ได้ลื่นแบบลื่นปรึ๊ดนะครับ ค่อนข้างออกมาดีเลยแหละ มีการเพิ่มขอบมาสำหรับตัวกล้องด้วยนะครับ ใส่แล้วสวยงามแบบนี้เลยคุณดูดิ สวยจัดทำถึงจริงรอบนี้ ขอบด้านข้างที่เป็น ทรี ดี Curve Display นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานถึงนะครับ ปุ่มต่างๆ กดได้นะครับ เป็นเว้าพอต่างๆมาตามความเหมาะสมนะครับ และการถอด เฮ้ยเฮ้ยถอดไม่ยาก ถอดไม่ยาก กำลังดีกำลังดีไม่ยากเกินไปนะครับ ไม่กินขอบเครื่องแน่นอนนะนี่เป็นไง สวยงามทำถึงจริงรอบนี้นะครับ ฟิล์มกันรอยหน้าจอนะครับ ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนถ้าเป็นสี Sun Glow Peach นะครับ เราจะได้เคสใสแบบนี้มานะครับ อ่า ก็เป็นแบบที่เราคุ้นตากันนั่นแหละ วัสดุไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเคสใสนะครับ อย่างที่เราเคยจับจับกันนั่นแหละ แต่ตัวของ Nebula Purple นะครับจะเป็นสีแบบนี้นะ เห็นปะจะด้านๆนะครับ วัสดุค่อนข้างแตกต่างกัน ตัวนี้จะออกยางๆมากกว่านะครับ ตัวนี้จะออกแบบซิลิโคนใสมากกว่า อ่ะ ใส่แล้วก็โชว์ฝาหลังแบบนี้ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลองแกะให้ครบเลยนะครับว่า Stellar Silver ให้เคสสีอะไรมา จะให้สีดำมานะครับ ใส่แล้วก็อ่ะประมาณนี้ คุ้นตากันแหละเคสสีดำเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น vivo V สี่สิบ ห้า จี หรือ vivo V สี่สิบ Pro ห้า จี ครับ ตัวสี Stellar Silver ให้เคสเหมือนกันนะ ถามว่าใส่แทนกันได้ไหม ลองดูนะ จริงๆ แล้วเนี่ยอันนี้คือรุ่น Pro นะครับ แต่เมื่อกี้เราใส่เคสรุ่นธรรมดาอยู่นะฮะ อ่า นี่เห็นไหม ใส่ด้วยกันได้นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ อ่า เคสรุ่น Pro นะจ๊ะ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวเคสวางพอร์ตเชื่อมต่อการเว้นเว้าต่างๆนะครับ มาในตำแหน่งเดียวกันเลย ดังนั้นเคสทั้งสองรุ่นสามารถใช้ทดแทนกันได้ และทั้งหมดนี้คือการพรีวิวแกะกล่องสำหรับ vivo V สี่สิบ Series ห้า จี ครับ เป็นยังไงครับทุกคน สวยสมการรอคอยไหมครับ กล้อง Co-Engineer with ZEISS ทุกเลนส์ด้วยนะครับ รีวิวเต็มๆ เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะฮะ สเปคตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ใบ้ๆว่ากล้องหลัง ห้าสิบ ล้านแล้วกัน และประสิทธิภาพของกล้องเป็นอย่างไร เจอกันในรีวิวเต็มๆนะครับกับ 3PAT Review ฝาก Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ